ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีนิพพานเป็นที่สุด ภิกขุทั้งหลาย ถ้าปริพพาชกเดียรถีย์เหล่าอื่นจะถามอย่างนี้ว่า อาวุโส ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นมูล ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นแดนเกิด ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นเหตุเกิด ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นที่ประชุมลง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นประมุข ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นอธิบดี ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นอันดับสูงสุด ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นแก่น ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นที่หยั่งลง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรเป็นที่สุด ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงตอบแก่ปริพาชกเดียรถีย์อื่นเหล่านั้นอย่างนี้ว่า อาวุโสทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีฉันทะเป็นมูล ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีมนสิการเป็นแดนเกิด ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีผัสสะเป็นเหตุเกิด ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีเวทนาเป็นที่ประชุมลง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีสมาธิเป็นประมุข ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีสติเป็นอธิบดี ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีปัญญาเป็นอันดับสูงสุด ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีวิมุตติเป็นแก่น ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีอมตะเป็นที่หยั่งลง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีนิพพานเป็นที่สุด ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงตอบแก่ปริพาชกอัญญเดียรถีย์เหล่านั้น อย่างนี้แล